ในเรื่องของตำรวจ เมื่อวานท่านมีการแต่งตั้ง ทั้งท่านนายกและกตลนะครับแต่งตั้งผบตร ซึ่งเราไม่ทราบเหตุผลเลยครับ ว่าการแต่งตั้งดังกล่าวเนี่ย ในท้ายที่สุดท่านมีหลักเกณฑ์มีวิธีในการพิจารณาอะไร มีวิสัยทัศน์อะไร
อันนี้
มีเหตุผลอะไรอันนี้ผมไม่ได้ลงในในคำถามนะครับท่านประธาน
อันอัน ท่าน ครับก็ขอความในอย่างนี้ครับผมได้พูดแล้วอันนี้มันลงไปในคำถามนะครับครับ
อ๋อไม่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 บังอาจครับท่านประธาน
เอาเอาเรื่องข้อบังคับครับ ในเรื่อง
ผมแค่จะบอกว่า
ในในเรื่องคือ อันนี้ครับมันลึกในคำถามแล้ววันนี้ ผู้ที่จะถามยังไม่มาก็รอรอคราวหน้า ถ้าหากว่าท่านไม่มาถ้าสมมุติว่าผู้ตอบไม่มาผมถือว่าได้ถามครั้งที่สองได้ได้ถามครั้งที่สองแล้วผมจะอนุญาตให้ถามโดยไม่ต้องมีผู้ตอบครับ
ท่านท่านประธานครับ ท่านท่าน
แต่วันนี้ต้องขอไว้ก่อนว่า ขอความกรุณาคุณรังสิมันต์นิดนึงมันจะได้สดมันจะได้สดคือถามถามปั๊บแล้วก็ผู้ตอบอยู่แต่ถ้าคราวหน้า
ครับ ครับท่านประธานครับ
เมื่อ <coughs> ได้ถามแล้ว ท่านนายกหรือรัฐมนตรีไม่มาผมจะอนุญาตให้ถามได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องสดแต่คราวนี้ต้องขออย่างที่ว่าเนี่ยท่านนายกก็ไปเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการจริงโดยมีกำหนดล่วงหน้าไม่ได้ ไม่ไม่ต้องการอะไร
ท่านประธานผมแค่จะพยายามอธิบาย
มายังยังไม่ไม่ต้องการได้มาตอบแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงข้อบังคับพูดเรื่องอื่นก็เชิญผมไม่อยากให้เป็นคำถามเพราะเดี๋ยวคราวหน้ามาถามซ้ำย้ำมันจะไม่สดครับ
ครับไม่ไม่เป็นคำถามแน่นอนครับท่านประธานครับผมแค่ต้องการจะชี้แจงว่า
เชิญเชิญครับ ครับเชิญครับ
ไอ้เรื่องที่ผมถามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันมีความจำเป็นเร่งด่วน และเนื่องจากเรื่องที่ผมถาม มันเป็นเรื่องตำรวจครับ ซึ่งโดยหลักการผมเข้าใจดีมันมีความยาก มันไม่มีกระทรวงอื่นดูแลเป็นการเฉพาะ แต่อย่างน้อยที่สุด สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเป็นประเด็นในสังคม ผมก็เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีพอคาดหมายได้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะถูกถามในที่ประชุม และก็น่าจะสามารถบรีฟหรือมอบหมาย ให้กับรัฐมนตรี บางท่าน อาจจะเป็นรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ได้ครับ ให้มาตอบคำถามของผมก็ได้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้สบายใจ ให้เขาได้รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรตำรวจ องค์กรซึ่งมีตำรวจกว่า สองแสน คนและยังมีครอบครัวของเขารวมๆกันเนี่ยเป็นล้านคน แต่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบ แล้วก็ไม่บอกด้วยครับ ว่าตกลงแล้วจะมาตอบเมื่อไหร่ ผิดทั้งข้อบังคับและสร้างความรู้สึก ต่อพี่น้องตำรวจและต่อสภาแห่งนี้ว่าท่านไม่ได้ให้ความสำคัญ กับปัญหาของตำรวจเลย นี่ยังไม่นับว่าตอนที่นักข่าวถามท่านเรื่องสังคายนาตำรวจท่านเองก็ตอบในลักษณะที่ว่าจะไปสังคายนาสังคายนาทำไม เท่ากับท่านไม่ได้ให้ความสำคัญสำคัญกับประเด็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมขอถามท่านประธานแล้วกันครับไม่ได้ถามในเนื้อหาสาระที่จะเตรียมมา
ครับเดี๋ยว ถามผมไม่ได้ครับผม
แต่ผมถามเรื่องข้อบังคับครับท่านประธาน
ถ้าถ้าถ้าเรื่องข้อบังคับเชิญครับ
ครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ย ในข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีการกำหนดนะครับ ให้นายกรัฐมนตรี ในการที่จะต้องระบุวัน หรือช่วงเวลาที่จะมาตอบคำถามเนี่ย ไม่ทราบว่าผมจะได้รับคำ ตอบนะครับในเรื่องนี้อย่างไรเรียนท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับจะได้สอบถามไปนะครับ